สวัสดีค่ะทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเสียงที่งดงามและมหัศจรรย์ที่สุดอย่างหนึ่งในธรรมชาติเนาะ นั่นคือเสียงน้ำในลำธาร เสียงที่ไหลรินอย่างอ่อนโยน ราวกับเพลงกล่อมโลกใบนี้ให้สงบสุข ลองนึกภาพดูสิคะ ลำธารใสแจ๋ว ไหลผ่านพื้นคอนกรีต ที่ปกคลุมด้วยมอสสีเขียวสดผสานกับเสียงแดด ที่ส่งประกายระยิบระยับบนผิวน้ำ มันคือภาพที่ทำให้หัวใจเราสดชื่นขึ้นทันทีเลยนะคะ เสียงน้ำในลำธาร มันก็ไม่ใช่แค่เสียงธรรมดานะ คือเป็นเสียงน้ำที่บำบัดจิตใจเราได้อย่างมหัศจรรย์ เมื่อเราฟังเสียงน้ำไหลเอื่อยๆนั้น มันเหมือนกับมีคลื่นแห่งความสงบซัดเข้ามาในหัวใจ ลดความเครียด ลดความกังวล และช่วยให้เราหายใจเข้าลึกๆได้ง่ายขึ้น นักวิทยาศาสตร์บอกว่า การฟังเสียงธรรมชาตินี้สามารถลดระดับคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดได้ถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ลองนึกดูสิ ถ้าเรานั่งอยู่ริมธาร นั่งฟังเสียงน้ำกระทบหิน เสียงฟองอากาศฟู่ฟ่าที่ผุดขึ้นมา ทำให้เรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบช้าลง และเราก็มีเวลาสำหรับตัวเองมากขึ้น แต่ที่พิเศษยิ่งกว่านั้นนะ เสียงน้ำไหลในลำธารยังเต็มไปด้วยชีวิตชีวา มันไม่เคยซ้ำซากจำเจเลยค่ะ บางครั้งเสียงดังก้องเมื่อน้ำไหลเชี่ยว บางครั้งเบาๆราวกับเสียงกระซิบ รอบๆลำธารยังมีเสียงนกร้องจิบจิบ เสียงใบไม้ไหวตามสายลม และบางทีนะ อาจมีเสียงกบเสียงร้องเบาๆในยามค่ำคืน มันคือคอนเสิร์ตธรรมชาติที่สดใสและมีสีสัน ทำให้เราอะรู้สึกเชื่อมโยงกับโลกใบนี้มากขึ้น ถ้าคุณกำลังเครียดจากงาน ลองฟังเสียงน้ำไหลจากธรรมชาติดูนะคะ